Time Gate ประตูแห่งกาลเวลา Time Gate วิงวับตัวมันอยู่ข้างในนะตัวมันอยู่ในนี้ นี่ หนึ่งซีลมาดีมากอันนี้ เครื่องเดินทางข้ามกาลเวลา ตรงนี้ฮะมันต้องลอกสติกเกอร์ออกมากัน ปึ๊บเสร็จแล้วลองเปิดกล่องดู เปิดไงวะเนี่ยอ๋อมันต้องกดตุ่มแล้วก็ดึงออกนะครับและนี่ก็คือเครื่องเดินทางข้ามกาลเวลานะครับ มีไว้โชว์เฉยๆฮะ ลองเอาออกมาให้ดูนะ ตรงท้ายเขียนว่า Divoom ข้างบนมีปุ่มสวิตช์เปิดไม่ได้นะครับ อาจจะต้องชาร์จก่อนนะ ด้านหลังนะครับ เขียนว่า Time Travel นะครับ เอาไว้เดินทางข้ามกาลเวลาจริง ๆ ด้วยแผงวงจรกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ คู่มือสายแกะสายแป๊บ USB Type C ตอนนี้ตัว Divoom นะครับ ก็มาอยู่ที่โต๊ะคอมเราแล้วนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อย เป็นเครื่องเดินทางข้ามกาลเวลานะครับ Time Gate Divoom หลักๆเนี่ยเจ้าเครื่องนั้นนะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบงานพวก pixel นะ ใครชอบงาน pixel art ตัว pixel แบบนะครับแบบน้องครี อันนี้ก็จะเป็นเว็บของ Divoom เลยนะครับ ใครสนใจ Divoom Time Gate นะฮะราคาประมาณนี้เลยนะ ไป pre-order กันเอาเองนะ รายละเอียดของงาน pixel นะครับ ที่เจ้าตัวนี้ทำได้ก็คือ 128คูณ128 ถือว่าค่อนข้างเยอะ นี่มันโฟกัสอยู่ไหมเนี่ยนะครับ อย่างไอ้น้องครีตัวนี้ก็จะ 16คูณ16 pixel ซึ่งอันนี้เล่นได้ถึง 128 เลย ทีนี้ถามว่าเราจะเปลี่ยนในพวกลาย pixel ยังไงนะฮะ มันจะมีแอปอยู่ เปิดแอปแป๊บ manual จัดนะครับ ก็จะเป็นแอปตัว Divoom พอเข้ามาในแอปเนี่ยมันก็จะมีพวกงาน pixel เพียบเลย หรือถ้าเกิดใครแบบว่าออกแบบ pixel นะครับ ก็สามารถทำเองได้เลย ผมเชื่อมเจ้าแอปนะกับเจ้า Time Gate ก่อนละกัน กดเปลี่ยนหมวดได้ด้วยฮะ แล้วแบบว่า นี่ไงมีบาคุโกโผล่มา มีงาน pixel art อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย Please add data นะครับ ก็คือไม่มีข้อมูล โอเค เดี๋ยวหาข้อมูลมาใส่ให้เราแป๊บ มีปรับไฟด้วยนะครับ ปุ่มซ้ายจะเป็นปรับไฟ อันนี้เป็นไฟสีแดงอ๋อนี่ไงในแอปมันเจอแล้ว Time Gate เราสามารถเลื่อนเลือกได้เลยครับว่าเราจะเอา pixel ลายอะไรนะ สมมุติว่า ผมไปโหลดลาย Cuphead มาแล้วตัวหนึ่งได้ไหมอันนี้กำลังโหลดอยู่นี่ลายนี้เป็นลายกาชาออกทองนะครับ เปิดกาชาได้สีทอง นี่เวลาผมเลื่อนมันก็จะอัปเดตให้เองเรื่อยๆเลยโอ้อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย เราสามารถเซฟเก็บไว้ได้นะ ตัวแอปมันค่อนข้างเป็น community ที่แบบว่าเอาผลงานมาอัปโหลดลงไปได้นะ มีหูเทาเวอร์ชั่นแบบว่าแอนิเมชันคือแบบว่า รายละเอียดเยอะมากเลยนี่ขนาดเป็นงาน pixel art นะเนี่ยหูเทาตัวใหม่มาฮะเป็นโผล่มาทักทาย มีไรเดนครับผมไรเดน scene แรกเลย scene เปิดตัว ผมว่าแบบว่ามันเท่โคตรเลยนะ
นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนที่แบบว่าเราปิดไฟทั้งห้องนะครับ แล้วก็ โชว์แสงสี
นะแต่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะกล้องผมกากเดี๋ยวไปเปิดไฟดีกว่าน่าจะเห็นชัดกว่านะเปิดไฟมาแล้วฮะดีกว่าเดิมเยอะเลยนี่ก็จะเป็นตัว time gate ที่ผมเลือกลายมานะครับซึ่งมันไม่โฟกัสว่ากล้องตัวซ้ายสุดนะครับก็จะเป็น ganyu น้องเพแล้วก็ตามมาด้วยหูเทาท่านไรเดนนีรูเด่นเดนเดนแล้วก็ยาอิซึ่งมันมีตัวอะไรให้เลือกอีกเยอะมากเลยก็สามารถไปดูได้ใน commu ของแอป Divoom เขาเก่งๆก็ทำ pixel art ขึ้นมาเองเลยงาน pixel เขาจะได้ถึง128 pixel นะถ้าเทียบกับตัวรุ่นเก่านะครับตัวนั้นจะได้แค่16 pixel นะมันก็คือศิลปะใครชอบพวก8บิต16บิต pixel อะไรงี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนั่นแหละมารีวิวแค่ time gate ตั้งโต๊ะแต่งโต๊ะให้ดูเฉยๆฮะไปละหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่หาเรื่องเสียตังค์เล่นหาของแต่งห้อง